บรรยากาศการต้อนรับคณะประชุมรัฐสภาเอเชีย-แปซิฟิก ว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลก ณ ศูนย์การแพทย์และฟื้นฟูบึงยี่โถ สังกัดเทศบาลเมืองบึงยี่โถ เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรังสรรค์ นันทกาวงศ์ นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ ให้การต้อนรับนายโอชิต เกียรติก้องชูชัย รองประธานคณะกรรมาธิการสาธารณสุข พร้อมคณะผู้แทนรัฐสภา ประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิก และผู้แทนองค์การระหว่างประเทศ ในการศึกษาดูงานด้านความมั่นคงด้านสุขภาพ
It is my great pleasure to welcome all of you to the to this meeting, to the field study of the Regional Conference for the Parliament of the Asia-Pacific Regions on Global Health Security. We are honored to have a distinguished guest and participants joining us from various parts of the world to exchange ideas and share knowledge. This gathering symbolizes our shared commitment to address the health security and fostering global collaboration. ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนะคะ นายรังสรรค์นันทกาวงศ์ค่ะ ได้กล่าวต้อนรับค่ะ
ในนามขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นต้นแบบในการจัดบริการสุขภาพและสังคมผู้สูงวัย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะผู้แทน ในการศึกษาดูงานด้านบริหารจัดการและการจัดบริการสาธารณสุขในชุมชน ซึ่งตั้งแต่มีพระราชบัญญัติกระจายอำนาจ องค์กรปกครองท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนหลายประการ วาระความมั่นคงสุขภาพหรือ Health Security นับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และหน่วยงานในพื้นที่จำเป็นต้องสร้างให้เกิดระบบสุขภาพที่เข้มแข็ง มีทางเลือกที่หลากหลายเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ลักษณะทางประชากร และสำคัญที่สุดก็คือต้องคำนึงถึงความยั่งยืนเป็นหลัก ความมั่นคงในที่นี้เทศบาลบึงยี่โถดำเนินการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพ โดยคำนึงถึงปัจจัยสองประการ คือหนึ่ง เปิดโอกาสให้ภาคส่วนอื่นๆมาร่วมมือกันขับเคลื่อนงานสุขภาพในชุมชนร่วมกัน โดยเน้นการแลกเปลี่ยนต่อยอดและเกื้อหนุนทางความคิดและการทำงาน สอง คือการตระหนักรู้ตื่นตัวและเกื้อหนุนทางสังคมภาคประชาชน การมาเยี่ยมและศึกษาดูงานในวันนี้นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งต่อบุคลากรของเทศบาลและประชาชนชาวบึงยี่โถ ที่จะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่ดีจากประเทศต่างๆในภูมิภาค นับเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาศักยภาพและเสริมสร้างกำลังใจคนทำงาน รวมทั้งการสนับสนุนความร่วมมือในอนาคตในการพัฒนาความมั่นคงทางสุขภาพของประเทศ ภูมิภาค และโลกต่อไป ท้ายที่สุดผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการประชุมภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยความมั่นคงด้านสุขภาพระดับโลก ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้แรงบันดาลใจในการทำงานและประทับใจในการมาเยือนเทศบาลบึงยี่โถครั้งนี้ และหวังว่าในอนาคตจะเกิดการผนึกกำลังของเครือข่ายที่มีหัวใจขับเคลื่อนด้านสุขภาพอย่างเป็นระบบร่วมกัน
To invite Medical Doctor Ochit Kiatkongchuchai, the member of the House of the Representatives and Vice Chairperson of the Public Health Committee, to give a speech.
ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่ท่านให้โอกาสพวกเราในฐานะที่เป็นสมาชิกรัฐสภานะครับ ก็ผมนายแพทย์โอชิตเกียรติก้องชูชัยนะครับ เป็นผู้แทนรัฐสภาไทยนะครับ วันนี้ได้เดินทางนำสมาชิกรัฐสภาจากเอเชียแปซิฟิกนะครับ เดินทางมาดูงานการกระจายอำนาจนะครับ ด้านระบบสาธารณสุขนะครับ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าความเข้มแข็งทางด้านสุขภาพของประเทศไทยเป็นอย่างไร วันนี้ผมเดินทางมาพร้อมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเทศไทยนะครับ ท่านคุณหมอกัลยพัฒน์ รจีโรจน์นะครับ ท่านเดินทางมาพร้อมกันด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านมาก ผมเคยได้มีโอกาสเดินทางมาที่นี่แล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าการกระจายอำนาจ การที่หน่วยงานท้องถิ่นนะครับ รับเอาการบริการสาธารณสุขไปดูแลในชุมชนในพื้นที่ แล้วสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในพื้นที่ทำให้เกิดการพัฒนาในระดับชุมชน แล้วก็สร้างความสามัคคีนะครับในชุมชนได้ ก็อยากจะให้นี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่เป็นระบบ Universal Health Coverage อย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ เพื่อที่จะมาดูแลประชาชนจริงๆ ที่แห่งนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ ทั้งการป้องกัน การรักษา และสำคัญจุดเด่นที่นี่คือการฟื้นฟูนะครับ เรามีทีมในการที่จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพ โดยเฉพาะตอนนี้ประเทศไทยเกิดเข้าสู่ภาวะ Aging Society หรือว่าสังคมผู้สูงอายุ ผู้ป่วยมีโรคที่เกิดจากโรค เอ็น ซี ดี เพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโรคของ stroke นะครับ หน่วยงานแห่งนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการฟื้นฟูสุขภาพประชาชน ให้สามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณทางหน่วยงานท้องถิ่นแห่งนี้บึงยี่โถนะครับ ที่ท่านได้พัฒนาตัวเองมาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปี เป็นแหล่งดูงานให้กับชาวต่างชาติหลายๆประเทศหลายๆหน่วยงานนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ไอ พี ยู เราได้มีโอกาสมาเยือนที่นี่ และก็ขอกราบชื่นชมให้กับทางเทศบาลเมืองบึงยี่โถด้วยครับ
ผมประสบอุบัติเหตุรถล้มทับหัวกระแทก
จริงๆ จากใจจริงที่พูดทุกครั้ง
Over the past twenty years, under the leadership of Mister Rangsan Nantagawong, Mayor of Buengyitho Municipality, Pathum Thani Province, the mayor has a strong vision for development.
ว่าในฐานะของท้องถิ่นที่ทำงานใกล้ชิด
Do the decentralization and have a success, uh, effective primary care, so it can lessen the workload of the main hospital, you know, and keep the patient healthy, and nobody wants to go far away to, you know, to the to the faraway hospital if they have a, a nearer hospital, which is better.
คือเราใช้ชุมชนเนี่ยเป็นเป็นหลักในการบูรณาการนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นเทศบาลหรือหน่วยงานต่างๆนะคะ องค์กรต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยเสริม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับในด้านชุมชนเนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะส่วนแรกเลยก็คือชุมชนเนี่ยเป็นเป็นฐานอย่างแท้จริงนะคะส่วนที่สองก็คือมันเป็นการกระจายอำนาจนะคะซึ่งซึ่งรัฐบาลเนี่ยมีระบบการกระจายอำนาจที่ครอบคลุมแล้วก็เท่าเทียมนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าในวิดีโอเนี่ยเรามีทั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่จะส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคและอีกส่วนหนึ่งเราก็มีศูนย์การแพทย์คือตรงเนี้ยคือปฐมภูมิเน้นการดูแลของชุมชนอ่าเราก็คือปฐมภูมิเนาะคืออนามัยถ้าถ้าภาษาไทยก็เรียกเป็นอนามัยนะคะที่นี่คืออนามัยบึงยี่โถมีทั้งงานรักษามีทั้งทำฟันมีทั้งกายภาพบำบัดนะคะมีแผนจีนด้วยนะคะแล้วก็แผนไทยนะนอกจากนั้นยังมีคลินิกทางจิตวิทยาด้วยนะเรียกว่าการดูแลโดยชุมชนเนี่ยครบนะคะแล้วก็สมบริบูรณ์เลยนะคะ
My name is Titinan Naku. I am a medical doctor in Buengyitho Municipality. You can call me Doctor Fern, and I am a representative today about this topic. Uh, first, I will explain about the strong model. It's a model which is conceptualized by the word strong, uh, meaning elderly with strong heart. It conveys the meaning of physical and mental healthiness. The thing that the municipality has always emphasized the development of aging population of all groups, not only those active ones, to ensure that they have the capacity to benefit the community and society. Even when the person is a dependent elderly person, he or she can also contribute to common interest. The municipality has tried to promote the strong model in three uh, dimensions.
The municipality try to uh, explore, expand, develop, and seek collaborative networks for the continuous acquisition of resources, innovations, and research.
As previously mentioned, uh, networks are a key factor in the success of the strengthening community health system. And this slide aims to showcase the evolution of network development in this area. It began with the effort to strengthen internal network within the, the community. And subsequently, the Smart and Strong project was initiated and to expand network to, uh, between Thailand and Japan in the second phase. And for the in the future, uh, we uh, in, in the future, collaboration have already been established with the South Korea and the Malaysia, with plan to future disseminate lesson learned to ASEAN countries. And uh, currently, we have established a network of collaboration with the thirty-nine local administrative organizations.
From your success delivery of care services, especially within the community, and also decentralization of healthcare system. That is what we're practicing in Brunei now. We would like to learn more from you, especially the development uh, before, and, and then later we have collaboration also with Japan, the SMART and so on. And in terms of healthcare, prevention, and, and also promoting health. Are they be paid or are they, is it on, on voluntary basis, the public involved in the management uh, and also whatever the services you offer uh, in, in this hospital? Thank you. I give the opportunity to them. Thank you very much.
ของชุมชนนะครับของชาวบ้านนะครับ เพื่อที่ทำให้มีทางท่านเนี่ยใช้คำว่ามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกับว่ามีทำให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเข้มแข็งแข็งแรงนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจัดการอย่างไรมีแนวทางการจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างไร ถึงสามารถที่จะดำเนินการตาม step ต่างๆ เหล่านี้ที่ที่ทาง Buengyitho ได้ได้ present มาครับ
ที่แล้วเราต้องไปดูว่าประชากรของเราเนี่ยเขาต้องการอะไร เราต้องถามเขาจริงๆ ไม่ใช่เราคิดเองแล้วไปไปเอากิจกรรมให้เขา นั้นพอเขาคิดเขาก็อยากจะมาร่วมกับเรา อันนี้คือจุดจุดใหญ่ของเรา เอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง เราก็ย้อนกลับมาหาเรานะครับ เราก็จัดกิจกรรมตามความต้องการของเขาที่ที่เขามีความประสงค์นะครับสำหรับในอันที่สองเนี่ยก็คือเอ่อการดำรงชีพของของผู้คนเนี่ยเอ่อเราเรามักจะมองด้านเศรษฐกิจเป็นหลัก แต่ในขณะที่สังคมของเรา เราเข้าใจว่า เศรษฐกิจเนี่ย เรามีพื้นฐานประชากรเนี่ยที่มีบ้านราคาเป็น หลักไม่กี่หมื่นบาทจนถึงเป็นสิบล้านบาทเพราะฉะนั้นความแตกต่างของประชากรเนี่ย ในทางเศรษฐกิจมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นการเข้าถึงทรัพยากรบางอย่างเนี่ยคนจนย่อมสู้คนรวยไม่ได้ แต่บริบทของสุขภาพ สาธารณสุข รวมทั้งความสุขเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้น เราจะบอกว่าเอ้ยเรา จะไปทำให้พื้นที่เศรษฐกิจดีทั้งหมดเนี่ยมันคงยาก นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขบริการด้านสุขภาพ ท้ายสุดคือถ้าได้สองอย่างนี้มันก็จะตอบสนองในเรื่องของความสุข สุขทั้งกายสุขทั้งใจนะครับ ในประเด็นสุดท้ายที่ได้คำถามมาก็คือในเรื่องของเอ่อต้นทุน นะครับ จริงอยู่ว่าเราอาจจะมีอาคารที่ขนาดใหญ่มี บริบทของการ ป้องกันโรคส่งเสริมสุขภาพรักษาโรคฟื้นฟู นะครับเรามีครบในทุกบริบท ซึ่งถามว่าใช้เงิน มากไหมมาก แต่ที่นี่ จะต้องมีลักษณะของการร่วมจ่าย อย่างเช่นเทศบาลเนี่ยเอาเงินภาษีของคนในตำบล คนในตำบลคนในพื้นที่เนี่ยมาสร้างอาคาร มาจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ ยาเวชภัณฑ์ ดังนั้นคนที่อยู่นอกตำบลเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการที่ ที่ที่มาเอา facility ที่นี่ นั้นคุณต้องจ่ายมากกว่า อันนั้นจะเป็นส่วนที่ชดเชยกลับมาหา มาหาคนในตำบล ดังนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเข้าใจว่ามันไม่ได้มีกำไร แต่ขอให้ขาดทุนน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งในการขาดทุนตรงนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบงบประมาณของเรา ในแต่ละปี เพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารจัดการได้เนี่ยก็คือไม่ไม่ทำให้ เอ่อต้นทุนสูงมาก revenue ต่ำๆอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด difference สูง ดังนั้นเราขอให้ว่า revenue ต่ำกว่าต้นทุน ก็ถือว่า เราพอไปได้นะครับ เราไม่ได้มุ่งหวังทางด้านเรียกว่าเอ่อเป็นรายรับกลับเข้ามาเพียงอย่างเดียวเรามุ่งหวังว่าคนสุขภาพดีณวันนี้ ผู้สูงอายุ แล้วเราเป็นสังคมผู้สูงอายุเนี่ยสุขภาพเริ่มแย่ลง เพราะฉะนั้นอีกทางหนึ่งก็คือเราพยายามเสริมสร้างสุขภาพตั้งแต่คนรุ่นหนุ่มสาวเพื่อให้เขาดูแลสุขภาพให้เขาเอ่อ aware ในเรื่องของอาหารการกินเรื่องโภชนาการ เราเลยกลายเป็นว่าสองบริบทมันไปคู่กันส่วนหนึ่งคือ สร้างก่อนซ่อม อีกอันหนึ่งก็คือซ่อม เพราะสร้างไม่ทันแล้ว หรือซ่อมก่อนแล้วก็มาค่อยๆสร้างเพื่อให้ฟื้นฟูกลับมานะครับ ก็จะเป็นสองลักษณะตรงนี้นะครับ
Where prevention, detection, treatment, and more importantly, the rehabilitation is, uh, is uh, being handled and is being addressed. And that is the complete, uh, basically the complete treatment of uh, a patient. And with the, uh, the, uh, with the uh, growing aging population, it is all the more important that we have to address the uh, management of the diseases related to aging. And uh, this is a very important aspect of the, uh, the re- this rehabilitation process. This is also reflects the uh, result of the collaboration between the, all the agencies, not only on the local, but in the regional or in international uh, collaboration. Having said that, I was just wondering, uh, because I noticed uh, uh, the, you have the uh, physical therapist for, for those who have trauma and also those with depression. But um, I see, where do you, I mean, who handles the, the, I don't see any geriatric specialist or uh, a rehabilitation medicine specialist uh, in the, uh, the team.
There should be nutritionist and like rehab physicist and like um, dental hygienist, psychologist, and you know so many multidisciplinary team that doesn't have to be a doctor. I mean, here is very different because they did a very excellent job, so they have doctors also. But in other parts of Thailand, there's there's no doctor. Maybe doctor comes like once a week. So it's um, if you ask about specialists, I think it's quite impossible. Mm, and the concept is for like mainly um, prevention and promotion and rehabilitation, and also like palliative care and long-term care. So um, if, if the patients need to see the specialist, it's the duty of the primary care to refer them to secondary or tertiary hospital.
In the afternoon period, we do the specialty treatment. We have three dentists. The first one is the oral surgeon, doing uh, surgery the wisdom tooth or surgery the, the, the bone before doing the denture. The second dentist, we have the cosmetic dentist. Oh.
ยาสมุนไพรจะเป็นรักษาอาการตั้งต้นค่ะ จะมีใช้ทดแทนสมุนไพรใช้สมุนไพรทดแทนยาแผนปัจจุบัน จะเป็นทางแพทย์ทางเลือกอีกทางของคนไทยค่ะ คนไข้ส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ walk in ในการรับยานะคะ
ของเราเนี่ย คิว ซี ในพื้นที่ของเราจะฟรีค่ะ
บัตรทองฟรียู
บัตรทอง
ซี ฟรีเลย
ยู เอส ซี free.
ไว้แบบทดลองใช้เป็นเวอร์ชั่นที่ผ่านการปรับปรุงแก้ไขแล้ว ซึ่งทำให้ตัว innovation ต่างๆ ของเราเนี่ยได้มีการพัฒนา
Whatever emergency cases, emergency over there.
We have all activities, lot of activities here.
The whole day.
หนึ่ง สอง สาม
In the evening.